ในวิดีโอที่แล้วเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับ interrogative adjective กันใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน EvA VTutor ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ proper adjective กันค่ะ โอเค let's begin. Proper adjective นะคะ จะมาจาก proper noun ค่ะ เขาจะบอกว่า noun นั้นมาจากไหน ทำด้วยอะไร เกี่ยวข้องกับคนจริง สถานที่ หรือสิ่งของ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ Regular adjective จะบอกว่า this is a red bag แต่ proper adjective นั้นจะบอกว่า this is a Louis Vuitton bag. Louis Vuitton เป็น brand name นะคะ ซึ่งเป็น proper noun และใน sentence นี้เราจะขยาย Louis Vuitton เป็น proper adjective เพื่อที่จะ describe ว่ากระเป๋าใบนี้ origin แล้วแบรนด์มาจากไหนค่ะ Proper adjective เราจะใช้ได้หลายกรณีเลยนะคะ อย่างเช่น nationalities. We ate Mexican food last night. Mexican คือ proper adjective food คือ noun ค่ะ เมื่อคืนนี้เราได้ทาน Mexican food ค่ะ เราจะใช้ได้สำหรับ languages เหมือนกันนะคะ I'm taking a Mandarin course to brush up my speaking skills. Mandarin คือ proper adjective course คือ noun ค่ะ ฉันได้เรียนภาษาจีนกลางเพื่อที่จะฝึกฝนการพูดค่ะ เราก็จะใช้สำหรับ historical period หรือว่ายุคนะคะ อย่างเช่น Sengoku warlords fought for power and control of Japan. Sengoku ก็คือเป็นยุค Sengoku นะคะ ตอนช่วงยุค Sengoku นั้นพวกซามูไรเขาสู้รบกันเพื่อที่จะครองญี่ปุ่นค่ะ Proper adjective ใช้ได้เกี่ยวกับศาสนาเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น Thailand is a Buddhist country. เมืองไทยเป็นเมืองพุทธค่ะ Buddhist ก็คือเป็น proper adjective นะคะ สุดท้ายคือจะใช้สำหรับ people's names ได้เหมือนกันค่ะ I love reading Shakespearean's play. ฉันชอบอ่านบทละครของเชคสเปียร์ค่ะ Shakespearean คือ proper adjective นะคะ เมื่อเราเข้าใจการใช้ proper noun กับ proper adjective เรามาดูความแตกต่างกันค่ะสำหรับ proper noun นะคะ ให้ชื่อพิเศษสำหรับ noun นั้น อย่างเช่น We went to Italy on a vacation. สำหรับวันหยุดนั้นเราได้ไปอิตาลีค่ะ Italy นั้นคือ proper noun ค่ะสำหรับ proper adjective คือการขยาย noun แล้วก็ describe ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเกี่ยวข้องกับ proper noun ตัวไหนค่ะ อย่างเช่น We enjoy authentic Italian food on that trip. เราได้ enjoy อาหารอิตาลีแบบดั้งเดิมเลยในทริปนั้นค่ะ Italian คือ proper adjective food คือ noun นะคะ Okay, that's all for today.
ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่มาชมคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการใช้ proper adjective กันได้มากขึ้นนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถถามที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เจอกันคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย